สวัสดีค่ะสาวเรณู เที่ยงแล้วค่ะ เริ่มอาหารแล้วค่ะ เริ่มอาหารเที่ยงแล้ว นี่ค่ะ หลังจากเก็บ เก็บผลไม้เสร็จก็หิว วันนี้สาวนูเข้าบ่ายค่ะ ต้องเตรียมตัวทำงาน คงไม่ได้เข้าป่าวันนี้เด้อค่ะ ไม่ได้เข้าป่า เอ้า มากินน้ำจีน แต่ว่า โอ้โห อีหลาท่านี่งามแต่แท้เด้อค่ะ นี่ดู ดูอีหลาท่านี่สาวเรณูเด้อ ดู ดู ยาวสุดโลดเลย <laughs> สาวคนภาษาโคราชเด้อค่ะ ยาวสุดโลด เอาค่ะ เดี๋ยวมาตัดเออีหลาท่านี่ไปกินก้าน้ำจีนเด้อค่ะนี่ โอ้ยไม่มีคนถือกล้องให้สาวเรณูเนาะ นี่อ่ะเอาตัดแค่พอได้กินเด้อค่ะ พอสาวนูกินคนเดียว นี่เอาแค่นี้พอเนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้พอเด้อค่ะนี่ เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องล้างแล้วค่ะปลอดสาร <laughs> ปลอดสาร เอาค่ะมากินได้มากินขนมจีนกับสาวเรณูเด้อค่ะ โอ้ย น้ำยาขนมจีนนี่ เขาทำให้ <laughs> แกทำให้ค่ะ เพื่อนทำให้เมื่อวานเนี่ย ดูลูกชิ้นถั่วค่ะ ดูทั่ว แกทำน้ำยาใต้ค่ะ น้ำยาใต้ โอ้ยทำไมใส่ลูกชิ้นเยอะแท้ โอ้ย หิวเนาะ หิว เอาค่ะ โอ้ย คือชีแซ่บ แกใส่ปลาแซลมอนนะคะ แกทำใส่ปลาแซลมอนเด้อค่ะ ปลาแซลมอน น้ำยาปลาแซลมอน อืม อ้าว วางตรงนู้นก่อน ไม่มีพื้นที่ <laughs> นี่นะคะ เห็นไหมอู้สาวนุกอะนี่ประมาณนี้นะคะ อืม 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 นี่ เออ ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้สาวนุเข้าบ่ายค่ะ เข้าบ่ายสาม ตอนนี้ วันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงค่ะ ก็เลยขัดผลไม้เสร็จก็เลยว่า โอ้ กินข้าวพักผ่อนค่ะ เราต้องทำงานเนาะ แล้วสาวนุเขาก็บ่ายเลิกสามทุ่มกว่า วันนี้เขาเวร สามทุ่มกว่าเลยค่ะ อันนี้ผักบุ้งค่ะปลอดสารนะคะ แกไม่ใส่อะไร ปลอดสาร สาวนุชอบกินผักค่ะ ชอบกินผัก โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> ยังไม่ได้กินเลยน้ำลายไหลแล้ว เอ้ย มีมีหัวหอมต้นหอมสดด้วยเลยค่ะแต่ว่าใบสาวเรนูไม่มีเวลากินสาวนูก็เลย เอาแต่หัวค่ะเพราะว่าใบเขาไม่สวยค่ะสาวนูก็เลยต้องคัด อืม น่าแซ่บเนาะ อุ้ยทำไมน้ำแห้งละวายเนาะเดี๋ยวเติมน้ำหน่อยอีกเถอะค่ะ เติมน้ำหน่อยอีกสิ ป้าสาวนูคงใส่ขี้หิวหลายเนาะ เต็มถ้วยใหญ่เลยอะ หิวค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ตื่นแต่ตีห้ามาคัดผลไม้ค่ะ ตีห้าแล้วก็ ทำนู่นทำนี่แล้วก็สาวนูก็ทำรถ รถขายได้ที่เดี๋ยวสาวนูจะช่วยดูเด้อค่ะ อืมใส่ใบนี่ได้เนาะค่ะเนาะได้ใส่ งามงามค่ะยังงามงามเลยค่ะ ล่างก็ไม่ล่างสาวนูก็ได้เนาะ ปลอดสารค่ะไม่ต้องล่าง นะคะ อืม ถั่วปลูกเอง อืม อันนี้สาวนูก็ไม่ล่างเลยค่ะ <laughs> พอเรารู้เราปลูกเองสาวนู โอ้โหระพา อืม ปลูกได้ไหมเนาะเนี่ยเนาะ <laughs> หอมมากค่ะโหระพาไทย แต่ว่าเพราะว่าสวีเดนเขาไม่ เขาไม่ได้ใส่สารนะคะ ใบเขาก็ออกดำๆหน่อย ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ อืม เอาค่ะมา ไป อืม หิวค่ะหิว ผักบุ้ง วันนี้อากาศที่เหรียญ ไม่ค่อยร้อนค่ะ ฝนตก ช่วงนี้อากาศที่เหรียญไม่ค่อยร้อนค่ะสิบห้าสิบหกองศา แค่สาวนู่นไปถึงยี่สิบองศาค่ะ อืม กำลังเย็นพอดีค่ะ กำลังเย็นพอดีกำลังแบบ ตกไม้เยอะ ผลไม้จะได้ดกๆ <laughs> ดูนะคะ หัวหอมค่ะหอมสด หวาน <laughs> ถั่วที่ปลูกเป็นไงค่ะธรรมชาติ <laughs> ไม่สวยไม่งาม ไม่ใช่ แต่นี่ สาวนูกินเยอะมากนะ แต่เดี๋ยวสาวนูจีมา วันนี้เลิกงานสามทุ่มสามประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะมาถึงบ้าน ก็กินของเก่านี่ค่ะ สาวนุ้ยเก็บไป มากิน ผัก น้ำกินต้องสามทุ่มอีกทีนึง โอ้ยเผ็ด ไหนบอกทำไม่เผ็ดไหมจ้าพี่สาว อืม บอกทำไม่เผ็ดวะล่ะ โอ้ เออ โอ้ยเผ็ดเด้อ สาวโนชอบหวานเนาะไม่ใช่ชอบเผ็ดเนาะ <laughs> ชอบหวานหวาน เอาค่ะ อันนี้สาวโนก็ไม่ได้ทิ้งนะคะเดี๋ยวสาวโนจีกลับมากินอีกอีกทีหนึ่งตอนคืน แล้วไหน มาเจอกันเด้อค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ